สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูวิธีการตั้งมาร์ควาล์วเครื่องตัดหญ้านะครับ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ว่า ตั้งวาล์วยังไงนะครับ วิธีสังเกตนะครับ เมื่อเราถอด ไอตัว จานไฟออกแล้วนะครับ จะเห็นนะครับ เป็นร่องนะฮะ เนี่ยตัวนี้นะครับ เป็นร่องริมนะครับ ร่องริมคือ คือ mark นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ให้ดูที่ร่องริมนะครับ ร่องริมตรงกับ ตะเข็บนะครับ ตะเข็บตัวนี้นะครับ ตะเข็บของเครื่องนะครับ นี่คือศูนย์ตายบนนะครับ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ถ้าถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ ให้ขันหัวเทียนออกมาดูได้เลยนะครับ ขันหัวเทียนออกมาดูได้เลยนะครับ เวลาเราถอด ก้านสูบออกมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนลูกสูบนะครับ หรือว่าเปลี่ยนลูกปืน ลูกปืนข้อเหวี่ยงนะครับ ให้เราสังเกตนะครับร่องริมนะครับ ว่า มันตรงกับ ศูนย์ตายบนหรือเปล่านะครับ เวลาลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ร่องริมจะตรงจะตรง กับ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ให้สังเกตร่องริมไว้นะครับว่าถ้าร่องริมหันขึ้นบนนะครับ ตรงกับตะเข็บของเสื้อสูบนะครับ นั่นนั่นแสดงว่าลูกสูบขึ้นศูนย์ตายบนนะครับ ขึ้นสุดนะครับ แล้วก็มาดู เฟืองนะครับ เฟือง เฟืองวาล์วนะครับ เนี่ยฮะ สามเหลี่ยมนะครับ ชี้ขึ้นบนนะครับ ให้ตรงกับแนวนี้นะครับ แนวของตะเข็บเครื่องนะครับ นะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับเพราะถ่ายตอนกลางคืนนะครับ เนี่ยฮะ ให้มันตรงกับตะเข็บเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ลูกศรชี้ขึ้นบนนะครับ วาล์วอยู่ในสถานะการปิดนะครับ เนี่ยฮะ จะโยกได้นะครับ เนี่ย โยกได้ทั้งสองตัวนะครับ นี่คือวาล์ววาล์วอยู่ในสถานะการปิดทั้งสองด้านนะครับ ทั้งไอดีไอเสียนะครับ ก็คือ mark ตรงนะครับ ก็วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ มาร์คเฟืองนะครับ มาร์คสามเหลี่ยมขึ้นบนสุดนะครับ ให้ตรงกับตะเข็บนะครับ ของเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งที่ผมพูดนะครับ ฝั่งจานไฟนะครับ ให้ ให้ดูที่ร่องริมนะครับ ร่องริมนะครับ ร่องริมจะหันขึ้นบนนะครับ จะหมุนขึ้นบนนะครับ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ถ้าร่องริมหันขึ้นบนนะครับ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ให้สังเกตดูง่ายๆนะครับ เผื่อใครที่ ยังไม่มีความรู้นะครับ หรือ เพิ่งเพิ่งจะหัดทำนะครับ หัดประกอบหัดหัดซ่อมเองนะครับ ก็ให้สังเกตง่ายๆนะครับ หรือไม่ก็ขันหัวเทียนออกนะครับ แล้วก็ เอาไฟส่องดูนะครับ ว่ามันเป็น ตามที่ผมพูดหรือเปล่าว่าลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ใช้ร่องริมนะครับ ในการดูนะครับว่า ลูกสูบขึ้นสุดไม่สุดนะครับ ครับผม